องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ ความยากของการเลี้ยงองุ่นก็คือช่วงเริ่มปลูกแบบนี้นี่แหละครับ นะครับ อันนี้เพิ่ง เสริมสวยเสร็จอ่ะ ย้อนไปเสริมสวยเพิ่งเสร็จนะครับ เสริมสวยเพิ่งเสร็จ ก็เลยเออทำไปได้สองสามต้นแล้วเนี่ย คิดถึงเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม <laughs> คิดถึงเก่งจังเลยอ่ะ ถ้าเกิดคิดถึงกันก็มาดูด้วยกันอีกนะครับผมว่า มันต้องทำอะไรทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยในการเลี้ยงองุ่นเนี่ย นะฮะอ่ะ ข้างล่างเนี่ย เป็นตอป่านะแล้วของป่าเนี่ย เนี่ย เขามาแย่งอาหารเรานะครับผม อ่า ง่ายๆหลักการง่ายๆเลยนะครับผม ตอป่าเนี่ยเขามาแย่งอาหารเราแล้วเนี่ยแขนงเนี่ยอ่ะก็เริ่มเริ่มเริ่มฝึกนะครับเริ่มฝึกเด็ดออกนะครับ แขนงอ่าดูแขนงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้เอาออกเลย นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยโตขึ้นไง นะเพื่อให้เขาโตขึ้น อย่าหาโตข้างนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว อย่างเงี้ยนะครับอ่ะมา ดูต่อดูต่อมา ย้ายมาย้ายมาพอดีมีให้ดูก็ดูกัน นะครับนี่สดๆเลยเนี่ยเพี้ยไฟเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพี้ยไฟเนี่ย เนี่ยเนี่ยกระโดดเก่งเนี่ยเนี่ยเย็นเย็นเย็นมันจะออกมาหาอาหารเนี่ย นะเห็นไหมเพี้ยไฟ นะครับตัวเหมือนแมงมุมอ่ะ นะครับ แล้วเนี่ย เพี้ยไฟเนี่ยมันชอบนะ องุ่นเด็กๆเนี่ย ชอบมากนะครับผมอ่ะเด็ดเลย นี่ นี่ขนาดอยู่ในโรงเรือนนะ คือเขาก็อยู่กับเราแหละครับ <laughs> เขาก็อยู่กับเราเขาอยู่ในดินนะฮะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาครับตอนเย็นๆเนี่ยเวลาหากินเขาเนี่ยเขาก็มา ขึ้นมาครับนะครับ เราก็หาวิธีดูแลนะ แจ็คใช้สูตรไหนอะไรเนี่ยย้อนไปดูได้นะครับผมตัวยาอะไรประจำสัปดาห์นะครับผม อ่ะไปต่อ ตอนนี้แขนงบนน้อยแต่ว่าแขนงล่างจากตอป่าเนี่ยเยอะนะครับผม มาดูกันต่อ แขนงอยู่ที่ไหนเอาออกให้หมดนะครับผมอย่างเงี้ยของตอป่าเนี่ยข้างใต้นะที่เราติดตาเนี่ยเป็นองุ่นป่าข้างบนเนี่ยเป็นองุ่นหวานเนาะสายพันธุ์ต่างประเทศแขนงเราก็เด็ดออกครับ โอเค ต้นนี้ยังเกลี้ยงยังเกลาอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียม ขึ้นกับ เชือกเพื่อไปขึ้นค้าง ไปต่อครับ มีอีกก็ดูกันอีกนะครับ อ่ะมา มีกี่ต้นมีอีกสองสามต้นไปดูกันเรื่อยๆนี่ครับ แขนงจากตอป่า ต่อไปก็อันนี้เป็นแขนงขององุ่นสายพันธุ์ดีสายพันธุ์อะไรไวกิ้ง นะครับ นี่ครับแขนงเอาออกนะครับ ออกเพราะว่าปล่อยไว้เนี่ยเขามาแย่งยอดบนสุดของเรานะครับ เราเลี้ยงยอดบนสุดเพื่อให้ขึ้นค้างนะครับผม ไปต่อครับ อ่า นี่เราก็ ปลูกติดเนาะ ปลูกติดละดูทรงสวยใช่เห็นไหม ก็เนี่ยครับความสมบูรณ์ของตอป่า ป่าเนี่ยเขาไวกว่าอยู่แล้วครับเพราะเขาหากินเก่ง นะครับ เราถึงให้เขามาเป็นช่วงล่างให้เราไง นะป่าเนี่ยเขาหากินเก่งนะครับรากเขาแข็งแรงนะ อ่าแล้วอายุยืนยาว นะอยู่กับเราเนี่ยเป็นร้อยปีเลยครับ นะครับผมช่วงล่างเนี่ยใช้ป่านี่ไงครับนี่คือนี่คือกิ่งเทียมนะ นี่นี่คือใบที่อยู่กับตานะนี่คือที่อยู่ตรงข้ามกับตาเนี่ยคือกิ่งเทียมนะเอาออกนะ นะครับจะเคยเคยถ่ายทอดวิชานี้แล้วหนึ่งครั้งแต่คลิปนั้นยาวครับ แค่แอบซ่อนข้อมูลไว้ข้างในในนะครับ ปกติแล้วครูบาอาจารย์ท่าน หวงแหนวิชาครับ นะ ต้องเป็นเฉพาะลูกหลาน นะหรือลูกศิษย์ชั้นใน นะครับผมถึงเข้าถึงวิชานี้นะครับผม เหมือนดูเพชรนั่นแหละครับ นะ โอเคนี่นี่เห็นไหม ไปต่อไปต่อเนี่ยแขนง แขนงข้างเราเอาออกครับ เนี่ย ยิบยิบย่อยๆนะครับผม เพื่อให้ข้างบนเนี่ยเขาขึ้นไปไง ถ้าเราแบบ ใจเสาะนะ แบบใจเสาะใจอ่อน อันนู้นก็สวยอันนี้ก็งามหลายใจอ่ะ เอาไว้เยอะเสร็จเลยครับ นะ ต้อง ใจเด็ดนะ มา ดูกัน นี่นี่อย่าเป็นคนหลายใจนะ ต้องเป็นคนมีจิตใจเด็ดเดี่ยว นะครับผมเพื่อให้ องุ่นของเราเนี่ยเจริญเติบโต ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ โอเค แจ็คก็มารายงานประมาณนี้ อ่ะ นี่ดูเก้าอี้ทำงานแจ็คครับประจำตำแหน่งนะครับผม <laughs> อ่ะย้อนไปย้อนไปย้อนไปดู ย้อนไปดูนะย้อนไปดูแต่ว่าก็ดูพี่ๆเขาด้วยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห พี่ๆเขา เนี่ยพี่ๆเขาเพียบเลย นะ งามๆพี่ๆเขาเนี่ย พามาดูพี่ๆเขานะไปถึงไหนถึงไหนกันแล้วเนี่ย อ่ะไปกลับไปดูน้องต่อ นะ น้องๆที่เรา เพิ่งเลี้ยงเขานะให้ เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อ่านี่ครับนี่ครับ ดูครับต้นพันธุ์นี่ก็ ติดตาเองเพาะเองปลูกเองเลี้ยงเองนักเลงพอครับ นะครับผมอ่ะ ไป ปิดน้ำแถวสอง ไปเปิดน้ำแถวหนึ่ง นะ นี่ครับ อันนี้งาน ขึ้นใหม่เนาะ งานขึ้นใหม่งานขึ้นใหม่ก็ มีงานเก่างานใหม่เข้ากันไปในโรงเรือนเดียวกัน เปิดน้ำปิดน้ำแถวสอง เปิดน้ำแถวหนึ่ง ครับอ่ะ ร่ำราเนาะวันนี้ได้ดูยาวเลยนะครับผม องุ่นบ้านจักรนารายณ์ สวัสดีครับ